สวัสดีค่ะ เอเองนะคะ จากโชว์รูมซัมมิทฮอนด้ายูสคาสาขาพัฒนาการรถมือสองคุณภาพดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอพาลูกค้านะมาชมรถ Honda Civic สองจุดศูนย์ e:HEV RS รุ่นท็อปสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คันนี้จะเป็นไฮบริดนะคะ ลูกค้าก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หา Honda Civic Hybrid อยู่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ สีดำคันนี้รุ่นท็อปด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าปียังใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วย ไมล์วิ่งไปแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ประวัติเดิมลูกค้านะคะอันนี้จะเป็นรถบุคคลนะคะ ลูกค้านำรถมาเทิร์นรถ ยุโรปนะคะ ของเราจะเป็นเจ้าเดียวกับ ที่ขายรถยุโรปนะคะ ก็ลูกค้าสบายใจได้เรื่องประวัตินะคะ อันนี้เป็นรถมือเดียวด้วย แล้วก็ประวัติเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ฮอนด้าครบทุกระยะเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากๆ ยางใหม่ด้วย เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ต้องเปลี่ยนยางเลยนะคะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะยางเขาเป็นยางมิชลินนะคะยี่ห้อมิชลินแล้วก็เป็นปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ตัวรถเนี่ยทางโชว์รูมมีการเก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้เรียบร้อย เก็บพวกรอยขีดข่วนเก็บสีให้ลูกค้าเรียบร้อย อันนี้คือสภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ลูกค้าที่ออกไปก็ ใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องเอารถไปทำอะไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ สองจุดศูนย์ e:HEV RS เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าท่านเก่าเขาติดคิ้วกันสาดด้วยนะคะ ของแท้ ออปชั่นครบทุกอย่างเลยค่ะ คันนี้มีเลนวอชกล้องด้านข้างให้นะคะ มีมือจับนะคะ โครเมียมนะคะ ผสมดำนะคะ ทูโทน ภายในนะคะ สีดำ นี่ค่ะ มีไฟ ambient light ตรงนี้ด้วยนะคะ คิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในสวย อันนี้แสงมันจะเข้านิดนึงนะคะ ลูกค้ามันจะดูสว่างสว่างนิดนึง เดี๋ยวถ้าลูกค้ามาชมรถตัวจริงจะสวยกว่านี้นะคะ ภายในสวยสะอาดค่ะ เบาะหนังนะคะ นี่เบาะเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ดูนุ่มมากๆนะคะ นั่งสบาย แล้วก็ด้านข้างเขาจะทำเป็นเบาะหนังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนั่งสบายค่ะ กว้างค่ะ ใครหา Honda Civic ใช้อยู่แนะนำเลยค่ะ นี่ซึ่งจะมีสัญลักษณ์นะคะ e:HEV ก็คือเป็นไฮบริดนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปของเขาจะเป็น อาร์ เอส นะคะ มาดูที่ห้องสัมภาระด้านท้ายกันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสลักดึงเบาะนะคะ เบาะคันนี้สามารถพับได้นะคะ ค่ะเผื่อระวังของยาวๆนะคะ ห้องสัมภาระด้านท้ายค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน นี่ค่ะ ออปชั่นครบทุกอย่างนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า แล้วก็คันนี้เขามีประวัติเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda ด้วยนะคะล่าสุดเพิ่งจะเช็คไปเมื่อเดือนสี่นะคะ เมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ ที่เลขไมล์สี่หมื่นเจ็ดพัน ยังไงก็ไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รถปีใหม่ยังไงลูกค้ายังนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ Honda อยู่แล้วนะคะ ออปชั่นครบค่ะ หน้าจอสัมผัสนะคะ มีกล้องหลังมี lane watch ให้นะคะ มีระบบ sensing ให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่วางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ชาร์จไปในตัวนะคะ wireless charger นะคะ ร่องรอยน้อยมากๆนะคะ ลูกค้ารถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สภาพนี้ถือว่าดีมากๆนะคะ เนี่ยค่ะพวงมาลัยก็ตกแต่งด้วยด้ายแดงทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มีระบบ sensing นะคะ เลขไมล์นี่ค่ะ วิ่งไปที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลนะคะ อันนี้การันตีว่าเป็นไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ลูกค้าตรวจเช็คประวัติได้นะคะ นี้ทางโชว์รูมของเราก็จะมีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า มั่นใจคุณภาพรถได้เลยนะคะ นี่เราคัดมาเรียบร้อยการันตีว่ารถไม่มีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำนะคะ ยังไงสนใจทักเข้ามาได้บอกเลยค่ะว่ารถที่โชว์รูมไปเร็วแน่นอนนะคะ ลูกค้า สำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะคะผ่อนสบายๆนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าหรือถ้าลูกค้าท่านใดไม่มั่นใจเรื่องเครดิตก็สามารถเช็คเครดิตหน้างานก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเครดิตไม่ติดอะไรก็สามารถโอนจองตรงนั้นได้เลยนะคะ ลูกค้า อันนี้เช็คเครดิตฟรีนะคะฟรีค่าดำเนินการนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะฟรีโอนฟรีประกันภัยนะคะ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไงสนใจทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้เอกขอแนะนำรถสวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ